ชินจาโย เต็นท์แดงเจ้าดังจากกรุงเทพยกมาไว้ที่เมืองคอนแล้ว จะนั่งกินอาหารก็ bye bye หรือจะตี้กับเพื่อนได้ feel เกาหลีสุดๆ ราคาดีมาก มาที่เมนูแรกแซลมอนดอง รสชาติกลมกล่อมยิ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แซ่บเวอร์ต่อด้วยกุ้งดองซีอิ๊วสดสะอาด เนื้อกรอบเด้งร้อยนัดเนียน จานนี้เมนูโปรดข้าวมันปูเกาหลีรสชาติมันมันนัวนัวๆทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห ฟินแซงออกปาก ผักดื่มโซจูโยเกิร์ตสตรอเบอรี่สักคิดหวานอมเปรี้ยวซาซาหอมหอมๆอยากให้มาลอง แอบกระซิบหวาใครจะมาทานแค่เครื่องดื่มก็ได้นะจ๊ะ ต่อด้วยจ้าจำมายอน พอซีรีส์เห็นแล้วต้องว้าวแน่นอน จานนี้เด็ดไม่เค็มโดดหอยนางรมเกาหลีสดสะอาดหวานอร่อยคุ้มจริงๆหมูย่างเกาหลีทางร้านย่างมาให้เลยเลือกแต่เอาเข้าปากจบ ไก่ทอด three in one อันนี้ก็อร่อยถูกโหลดส่วนแอดมินชอบ honey garlic sauce เค็มๆมันๆ กินได้เพลินๆ เมนูแซ่บๆบางยำหมูสามชั้นยำครบรสเผ็ดหวานเค็มกำลังดี แถมที่ร้านมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักด้วยนะ พิกัดสี่แยกคูขว้างเลี้ยวขวาไปทางปากนคร สองร้อย เมตร ล่างจุบกระทะเหล็ก แล้วมากันเยอะๆนะครับ